นิสัยไม่ดีที่อาจพาความรักของคุณล่มกลางทาง วันนี้นะครับ Nakashima Channel จึงมีพฤติกรรมบางอย่างที่มาให้เพื่อนๆได้เช็คกันสักหน่อย ว่านิสัยที่เป็นอยู่นี้อาจจะมีส่วนส่งผลทำให้ความรักดีๆที่กำลังก่อตัวขึ้นกลายเป็นความรักล่มกลางทางได้หรือเปล่า แล้วส่วนข้อมูลจะมีอะไรบ้างนั้น ลองตามเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับนาย พฤติกรรมบางอย่างที่อาจมีส่วนส่งผลให้ความรักดีๆล่มกลางทางได้นะครับ ลองมาดูกันที่ 1. ไม่ฟังเหตุผล การเอาแต่ประชดประชันกันไปมาด้วยการไม่ยอมเปิดใจรับฟังเหตุผลที่ฝ่ายตรงข้ามพยายามจะอธิบายไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือว่าเรื่องใหญ่ก็ตามรู้หรือเปล่าล่ะครับนอกจากจะไม่ได้ช่วยทำให้ระหว่างคุณเข้าใจกันมากขึ้นยังถือเป็นการทำให้สถานการณ์ตรงหน้าแย่ลงไปอีกด้วยจนเผลอบางทีอาจจะถูกมองได้ว่าเป็นบุคคลที่มีนิสัยงี่เง่าไม่รู้จักโตเพราะการเอาแต่ชวนทะเลาะแต่เรื่องไร้สาระแทนที่จะหันหัวเข้าหากันแล้วพูดคุยกันแบบดีๆนะครับ 2. อยากได้อะไรก็ต้องได้อยากได้อะไรต้องได้ความอยากได้อะไรแล้วต้องได้ในทันทีจะว่าไปก็คือหนึ่งในพฤติกรรมของคนที่มีนิสัยเอาแต่ใจซึ่งเมื่อคบกันไปนานๆก็ย่อมสร้างความเบื่อหน่ายให้กับคนรักของตัวเองได้และอาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่มีส่วนทำให้ความรักของคนสองคนต้องหยุดชะงักลงกลางทางได้อีกด้วยนะครับทางที่ดีถ้าหากยังอยากมีความรักในรูปแบบที่อยู่ด้วยกันไปนานๆก็ต้องรู้จักปรับตัวเข้าหาคนรักเพื่อไม่ให้อีกฝ่ายต้องเผชิญหน้ากับความเหนื่อยหน่ายในการต้องเอาอกเอาใจอยู่แบบนี้ 3. มองแต่มุมของตัวเอง เมื่อต่างฝ่ายต่างรักกันแล้วก็ต้องหัดรู้จักที่จะเอาใจเขามาใส่ใจเราบ้างไม่ใช่มองเห็นแต่ความคิดแล้วก็ความรู้สึกของตัวเองอยู่ฝ่ายเดียวเพราะคนเราทุกคนล้วนมีความคิดและความรู้สึกที่ไม่ได้แสดงออกมาหรือว่าพูดออกไปอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่ฝ่ายตรงข้ามไม่พูดไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่รู้สึกเพียงแต่ต้องรู้จักที่จะใส่ใจในตัวของกันและกันให้มากขึ้นไม่ใช่การมองเห็นแต่มุมของตัวเองฝ่ายเดียวเท่านั้นนะครับ 4. ยอมไม่เป็น เพราะความรักไม่ใช่เรื่องของการแข่งขันดังนั้นเรื่องบางเรื่องจึงไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้ตัวเองกลายเป็นผู้ชนะซึ่งข้อเสียของการเป็นคนชอบเอาชนะนั่นแหละอาจจะมีส่วนทำให้กลายเป็นคนที่มีทิฐิสูงจนแยกไม่ออกว่าระหว่างความรักหรือแค่คุณอยากจะเอาชนะเฉยๆการยอมให้บ้างจึงถือเป็นข้อควรปฏิบัติที่จะมีส่วนทำให้ความรักของคนสองคนดำเนินต่อไปได้อย่างราบรื่นแล้วก็ยาวนานมากขึ้นกว่าเดิมยังไงนะครับ 5. พูดไม่คิด เคยลองทบทวนกับตัวเองดูบ้างหรือเปล่า เราสูญเสียมิตรภาพดีๆในชีวิต เพราะความเป็นคนไม่รู้จักคิดไปตั้งเท่าไหร่แล้ว ซึ่งการกระทำเหล่านี้เอง มันก็ถือเป็นการทำร้ายจิตใจคนฟังได้อย่างรุนแรงมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นการจะประคับประคองความสัมพันธ์ที่มีอยู่ให้เดินหน้าต่อไปอย่างยาวนานได้ จึงจำเป็นจะต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาที่อาจสามารถทิ่มแทงจิตใจคนรักในแบบที่ไม่ได้ตั้งใจได้นะครับ เห็นไหมครับสำหรับพฤติกรรมบางอย่างที่อาจมีส่วนส่งผลให้ความรักดีๆล่มกลางทางได้ที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนกันในวันนี้ และท่านเพื่อนรับฟังข้อมูลนี้แล้ว มีความคิดเห็นเพิ่มเติมประการใด หรือมีข้อมูลอยากจะเพิ่มเติมอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ